สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ เรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับพี่ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ดูพี่สวยเดิมคมชัดนะครับ ตัวมีขีดที่เลขเจ็ดด้วยนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับคำว่าวัดจะมีขีดสองขีดใช่ไหมครับวอแหวนแม่อากาศนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อทองแดงครับ เป็นเจ้าเสือสองปีสามห้าพี่พร้อมกล่องเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ พร้อมกล่องเลยนะพี่ พร้อมกล่องเดิมครับ เจ้าสัวสองปีสามห้านะครับ รายการต่อมาเป็นพระรอดนะพี่ เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่ ดูเส้นน้ำตกนะพี่คมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ พศสองสี่หกเก้านะครับ ดูนะครับ ดูครับ สวยคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ปีศูนย์ห้าพี่ ปีศูนย์ห้านะครับ บล็อกวงเดือนนะพี่ดูครับ มีวงเดือนอยู่อย่างนี้นะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งตามพื้นเหรียญทั่วไปนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับพศ สองสี่แปดสี่นะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยนะพี่ เป็นเหรียญขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับ ดูครับ หูเชื่อมด้วยนะครับ หูเชื่อมสองชั้นเลยครับ เอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระ ลีลาภูจีบนะครับ พี่ดูครับเนื้อหาเก่าเลยนะครับพี่ดูครับเป็นเนื้อมวลสารผสมเต็มเลยนะพี่ดูครับก้นใหญ่ๆเลยนะครับ ดูครับเป็นนางพญา พิมพ์ภูจีบนะพี่แปดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า พระหูยานกุลบบุรีนะพี่เป็นพระหูยานกุลบบุรีนะพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ ดูนะครับ เนื้อแตกลายงาเต็มเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูเส้นขนแมวที่บ่าที่หูที่ศีรษะท่านนะครับ คมชัดแบบนี้เลยพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทาครับ เป็นพระหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับ เป็นจอบหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับ ดูครับ หล่อประกบสองชั้นนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะพี่พระหล่อโบราณแบบนี้พี่เอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เนื้อทองฝาบาทครับ ดูจมูกโด่งๆเลยพี่หน้าตาคมชัด วอแหวนมีเนื้อเกินคงห่วงเหมือนมีปิงเกาะ สโอปิ้นนะครับพี่ดูนะครับ มีอักขระ จานพี่เขาเรียกจานนะครับ อักขระลายยันต์นะครับ เต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ คมชัดแบบนี้พี่เหรียญนั้นหนาเลยครับ ดูครับเหรียญนั้นหนาเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำนะพี่ ดูครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ เป็นเหรียญ ส่งน้ำนะพี่เหรียญส่งน้ำนะครับ นี่ครับทอทหารมีเส้นเนื้อเกินนะครับ พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ เนื้อทองแดงผิวไฟ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับขีดคมๆเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญเจริญพรสองครับ อันนี้จะมีเลขโค้ด สี่สามสองนะครับ ดูครับเส้นขีดคมๆเลยครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะพี่ ดูครับ สวยเดิมมากเลยครับ เป็นเหรียญ เจริญพรสองนะพี่ หลวงปู่ทิมนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ รายการที่ผมแกะออกมาจากกรอบนะพี่ ดูครับ เส้นขีดหลังคอและหูกลางๆเลยนะครับ แล้วจะมีรอยถลอกนี้นิดๆนะพี่ พอดีคราบเหือมันเยอะ กรอบมันแตกนะพี่ ดูครับผมเลยเช็ดคราบเหือนะครับ ครับมีจานที่ก้นด้วยนะครับ เอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังพระพุทธนะพี่ สวยเดิมเก่ากึกเลยนะพี่ดูครับ เก่ากึกเลยพี่เส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ สวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่ เก่ากึกเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยนะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญเจ้าสัวปูบุญนะครับ เป็นเจ้าสัวหนึ่งนะพี่ดูครับ สวยเดิมไม่มีจานแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูพี่มีจานแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่แปดร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าเขาเรียกว่ารุ่นเสือเพ่นนะพี่ดูขีดคมๆเลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับเส้นขีดคมๆเลยพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนดหลวงนะพี่วัดตโนดหลวงนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ฝังกระตุดด้านหลังเลยนะครับ นะครับปิดข้างฝังกระตุดนะพี่เอาไป เจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับหน้าตาสวยคมชัดดูครับเส้นเนื้อเกินนะครับ ดูครับ ดูพี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูขอบตัดนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ ปีน่าจะหนึ่งแปดนะพี่ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับปีสองพันห้าร้อยนะพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เอาไปแปดร้อยนะพี่เหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ สวยเดิมคมชัดมากเลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะพี่ ด้านหลัง มีรูเจาะแบบนี้ครับมีรูเจาะ ฝังกิ่งหรือฝังอะไรแบบนี้ครับมีชื่อผู้สร้างครับพศ <coughs> หลวงพ่อจาดสวัสดี ผ่องสกุลผู้สร้างนะพี่หรือผู้ทำนะครับ เขาอยากจะมีเสียงหน่อยๆนะพี่ดูครับเขาเจาะ รูเหมือนอุดอะไรลงไปนะครับ แปดร้อยนะพี่แปดร้อยรายการต่อมาครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่กรมหลวงชุมพรนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับ ปีสองสี่หกหกนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ ดูครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูพี่หน้าตาสวยเดิมคมชัดนะครับเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญดูครับเหรียญไม่บวมนะพี่ดูครับ สวยเดิมเลยพี่ดูครับตัวตัดนะครับ ดูครับด้านหลังครับ มีจานหน้าหลังเลยนะพี่ เอาไปแปดร้อยครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งสองนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อฟักนะพี่หลวงพ่อฟักนะครับดูนะครับ สวยเดิมครับเป็นเหรียญหูเชื่อมเลยครับปศสองสี่หกหนึ่งนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้ครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ดูครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับรุ่นพิเศษนะครับด้านหลังจะมีเสือแบบนี้พี่ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับดูเส้น ขนแมวเห็นไหมครับคมชัดเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ รุ่นพิเศษนะพี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ สวยเดิมพี่มีเลขโค้ดหนึ่งสี่นะครับ ดูครับคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อปากกาลงยานะครับปีสี่สามนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญ อ่า หลวง พระอาจารย์นำนะพี่ วัดดอนศาลานะพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่ดูนะครับมีจานหน้าหลังเลยพี่ดูครับรอยนิ้วมือผมนะครับ <laughs> ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ เป็นเนื้อนาคนะพี่เจ้าของเขาบอกเป็นเนื้อนาคครับมีเข็มด้วยครับพี่แต่ผมดูสีมันเป็นนาคพี่ดูครับ มีจานหน้าหลังเลยพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดวัดกลางวังเย็นนะพี่วัดกลางวังเย็นนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมเลยนะครับพศสองสี่หกหนึ่งครับพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับสวยเดิมแบบนี้ที่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ <coughs> ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปแปดร้อยครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมด้วยนะครับ เจ็ดไอ้แปดร้อยนะพี่แปดร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นพิมพ์เกศชโยนะครับพิมพ์เกศชโยนะครับ หกชั้นนะครับพี่อกตลอดนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระ หลวงพ่อทวดนะครับเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดครับองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับดูครับ ด้านล่างจะเจาะรูแบบนี้นะพี่ดูครับ สวยเดิมเลยพี่ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ รายการต่อมาครับเป็นไม้แกะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยเดิมเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไป เท่าไหร่เดี๋ยวไป เจ็ดร้อยแล้วกันพี่เจ็ดร้อยนะครับรายการนะครับต่อมาครับเป็น หลวงพ่อทวดนะครับปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ดูพี่เนื้อหาเก่าๆเดิมๆเลยครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปีสองสี่แปดสองนะครับดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับบล็อกดอกจันแตกด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูครับ เป็นขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับเอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับด้านหลังมีจานด้วยนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับเอาไป แปดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อกั่นนะพี่เหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับอันนี้เป็นเนื้อลงยานะพี่ดูครับ สองสี่ หกเออเออหกเก้าพี่สองสี่หกเก้าคุณครับ ดูครับเป็นเนื้อลงยาหูดูเนื้อพี่เก่าพุนเลยนะพี่ เนื้อเก่าจัดเลยนะพี่ดูครับ ดูพี่โคตรเก่าเลยครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นลงยานะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ ดูครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้ครับปีหนึ่งเก้านะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเขี้ยวนะพี่เป็นเขี้ยวเสือแกะแบบนี้พี่เป็นของหลวงพ่อปานนะพี่สวยเดิม คมชัดพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัด สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ เอาไป เท่าไหร่เดี๋ยวไป แปดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะพี่เป็นเนื้อเงินเป็นปก หลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับ เนื้อเงินแท้นะครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่ดูครับ ปกปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับเขาเรียกว่าปกเล็กปกจ้อยนะพี่ดูครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ อาแปะลงสีนะพี่เหรียญอาแปะลงสี รุ่นแรกนะพี่ตอกนี้พี่สะวัดศาลเจ้านะครับ ภาษาจีนด้วยครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่เป็นเหรียญหลังยันนะพี่ดูครับ ปีสองหนึ่งนะพี่ดูเม็ดผดแล้วก็ขีด ดูพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับตัวตัดนะครับ เป็นหลังยันปีสองหนึ่งนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ ดูครับ วัดเครือวันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ดูครับ สวยเดิมเลยนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะพี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ